ไอเดียว่า
เกิดไอเดีย เสนอผู้กำกับ หนูขอเล่นลายตลกได้ไหม คนดูเขาจะได้ไม่เกลียดหนู
อ๋อ
เราจะทำยังไงให้คนดูสงสารเรา เราจะเรียกคะแนนนี้กลับคืนมา
อ๋อ
ก็คือเป็นตัวร้ายที่พยายามจะกลั่นแกล้งกลั่นแกล้งกลั่นแกล้งแต่กลั่นแกล้งด้วยวิธีอะไรที่แบบโง่อะพี่เอคือตามคนอื่นไม่ทัน
เออ
คิดว่าตัวเองฉลาดสุดแต่ไม่ได้ฉลาดเลย
อ๋อ
เช่น
เออ
เดี๋ยวคอยดูนะ ถ้าคุณก๊อฟเดินเข้ามาแล้วเห็นว่าฉันเนี่ยนั่งหันหลังแบบเนี้ย แต่งตัวก็เหมือนนางแอร์ด้วย เขาจะต้องเข้ามากอดฉันแน่ๆเลยอะ อ่ะคนดูก็จะเขา จากหมั่นไส้เขาก็จะ
อา อืม
กลายเป็นเอ็นดูอีเนี่ยเพราะว่าผิดหวังตลอด
เออ
เพราะคนที่เข้ามากอดจริงๆแล้วเป็นรปภอย่างเงี้ย
เออ อ้าว
แล้วหนูก็โอ๊ย ก็จะด่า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 
อ๋อเป็นแนวแบบผิดหวัง เป็นตัวร้ายผิดหวัง
เป็นแนวเป็นเป็นตัวร้ายผิดหวังเสมอเสมอเสมอทุก
อ๋อ
ๆ เรื่อง หนูหนูหนูจะเป็น feel นี้สมมตินะหนูเห็นพี่เอแบบแต่งตัวแบบ
อา ๆ อา
แบบสกปรกสกปรกอะไรอย่างเงี้ย
อาอ้าว ตายแล้วอา
หนูก็จะดูถูกพี่เอไว้เยอะ
อืมเออ แต่สุดท้าย
อย่ามาเข้าใกล้ฉันนะจริงๆแล้วพี่เอตั้งใจมา
เออ
เพื่อเช็คหนูว่าหนูเนี่ยเป็นคนยังไง
เออเพื่อที่จะ
แล้วหนูก็แล้วหนูก็พูดพี่เอนะ
เออ
เธอรู้จักคุณเอไหม แล้วพี่เอก็จะอ้าวก็กูไงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออ ๆ ๆ
ฉันจะบอกอะไรให้นะ พรุ่งนี้ฉันมีนัดกับคุณเอ
อืม
คุณเอจะต้องชอบฉันมากแน่ๆเพราะฉันเนี่ยเป็นคนสวย
อืม อืม
แต่คนอย่างแกคงไม่มีโอกาสได้เจอคุณเอเขาหรอกเพราะคุณเอเนี่ยเขาเป็นถึงผู้บริหารระดับสูง
อืม อืม
คนอย่างแกก็คง ได้เก็บขยะเก็บขวดน้ำข้างทางไปวันๆอะไรอย่างงี้
อืม
แล้วพอสุดท้ายพอมันรู้ว่าคุณเอที่เดินใส่สูทเข้ามา
เฉลยเออ
ถึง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 
ถึง
อย่าบอกนะ ว่าแกคือ
ฉันคือคุณเอ
ใช่
อย่างงี้เลย
แล้วก็จะเป็นคำที่ว่าผมไล่คุณออก
อืม